แม่น้องอันเนยได้ขายหมากถั่วกับเทาเลยพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้องสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อ ที่ติดตามรับชมช่องน้องนัด พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย มาขายตลาดนัดยามแลงพี่น้อง ตลาดแคมคองเนาะ ตลาดบ้านดงดอกไม้พี่น้องเอ้ย แดด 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 แดดอะเลียรอ หาก็ได้เงิน 40 บาท มาขายของพี่น้องเอ้ย ขายของตลาดนัด แข่งแดดมา เพื่อสิมาฮอดก็ไกลเติบ ประมาณ 20 หลัก หัวจากเฮาลงมาเนี่ย บ่ฮอดก็ยังหน่อยพี่น้องเอ้ย ลอย นาง มาขายหยัง ขายบักนาวบ่ มาคนเดียวบ่ แล้วอยู่บ้านใด ดงดอกไม้นี่ นางน้อยเพิ่นมาขายหมากนาวพี่น้องเอ้ย มาขายหมากนาวผู้เดียว เด้ ถุงหมากนาวเพิ่นเนี่ย ใส่ถุงหมากนาวเจ้าน่ะ บ่ลอย โอ้ เด้น่ะถุงหมากนาวนางน้อยเพิ่น เด้น่ะเพิ่นมาขายหมากนาว โอ้ น้อยๆ ก็ฮู้จักทำมาหากินพี่น้องเอ้ย ฮู้จักทำมาหากินมาขายหมากนาว เพิ่นเป็นคนบ้านนี่แหละ แต่ว่าเด็กน้อยๆ ก็ฮู้จัก
ขายเทากับบักถั่ว
ขายเทากับบักถั่วได้ขายอีกแล้วพี่น้อง บ่ว่าที่สิว่า สิมาถามเราไปเนาะ ขอให้มันมาเฮงๆ น้อยๆ ก็ฮู้จักทำมาหากินมาขายหมากนาวว่าซั่น บ่แม่นร้อยจักปีแล้วร้อย นางจักปี ร้อยน่ะจักปีแล้ว 9 ปีบ่ โอ้ ส่ำกับนางกิกกี้ ส่ำกันกับนางกิกกี้เลย นางมาขายหมากนาว ไปนั่งอยู่ฮ่มอีหล่า โอ้ย แดดอะเลียรอ เพิ่นก็มาเผา เห็นนั่นลูกค้ามายืน เพิ่นก็มา
สองจานเลยเด้อพี่น้อง
<laughs> ดีใจบ่แม่น้องอันนี้
ถั่วก็มัดหนึ่งพี่น้องเอ้ย ดีใจ
ดีใจแม่น้องอันนี้ยิ้มได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ยิ้มได้จะได้พาน้องนาดมันเต้นมันเต้น
ไอ้ คือยังลายอยู่แม่อันนี้ เฮาสิเบิดบ่นี่
จังว่าถ้าลุ้นถ้าชมนำกัน
เทาก็เอาขึ้นมาพี่น้องเบิ่งดู
ซื้ออันแม่น้องนี่ก็แถมให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย บักหลายหนึ่ง
แม่น
เพิ่นแถมให้แน่ก็แถมแม่น้องเอ้ยก็ได้
แม่น
อยากคือเฮาอยากเลยสอเนาะ แถมเลย
<laughs> แม่นของค้าของขายเนาะคันเอาแบบว่าพอดีแบบว่าเขาซื้อกับเป็นตาซื้อเฮา
งามพวก
ขายกับเป็นตาขายแบบนี้นะ โอ้เทา
เทาน่ะงาม
เพิ่นไปเอากับปลาสนีแต่เช้าพุ่นได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าเอามาแส่น้ำไว้
เด้ของงาม
งามงามเทา
เทาใหม่งามรวย
งามอลีอลอ20 บาท พอลาบเธอหนึ่งเนาะแม่น้อง
เขาล้างพอได้น้ำแล้วอยู่เพื่อนเขา
แต่แม่น้องอเนยน่ะล้างเรียบร้อยเพิ่น
สะอาด
เพิ่นมาล้างกะคือสิล้างดำเล็กดำหน่อย แล้วก็ลาบ เพราะว่าเฮาล้างมาคักแน่เห็นว่าเฮามาขายบ่แม่นว่าเฮาสิเอามาแต่น้องเฮามาขายโลดเนาะเฮาต้องล้างให้งามๆของค้าของขายเป็นหนากินหนากินพี่น้องเอ้ยแม่น้องอเนยนะมีเท่าแล้วก็หมักถั่วเนาะ
แม่ แม่นของ
อันนี้เป็นของน้องของน้องเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องที่ว่าเพิ่นมาขายของนำมาแหละ แสงแดดก็แห้งแห้งอันนี้เป็นตลาดบ้านดงดอกไม้ตลาดแคมคลองพี่น้องเลย ตอนนี้ก็แสงแดดก็แห้งหลาย
บ่ลายเนาะเพราะมันยังแดด
แม่นมันยังแดดก็เฮาก็เอาออกมาบ่หลายเอาลงพื้นเตียงที่แม่น้องอเนยด้วยนะใดเออไปแม่น้องอเนยได้ขายอีกแล้วพี่น้องบ่ขายหมักถั่วก็ขายเทาเนาะ
เอาเงินเด้อค่ะนี่เด้อ
โอ้เอาเทา
นี่ขายแล้ว
โอ้ขอให้มันมานพี่น้องเอ้ยดีใจหลายได้ขายแม่น้องอเนยดีใจแล่นพะเวิร์พะเวิร์ดพี่น้องเอ้ยดีใจหลายดีใจบ่ <laughs> พอได้เงินซื้อนมให้น้องอเนยกินเพอน้องอเนยยังบ่ได้ออกนม ถามได้เด้อบ่ซื้อก็ถามได้เด้อบ่ซื้อบ่เป็นหยังถามได้อู้ยสมาอ้วนแทน <laughs> อ้วนคักแท้นี่อุ้ยเป็นตาเพงแม่น้องอเนยหิวน้ำแห้งขายของพี่น้องเอ้ย
ชื่นใจ
คือเงียบซิมเลยตอนนี้เทากองหนึ่ง20 บาท20 บาทพี่น้อง
งามงามคือเส้นไหมนี่นะล้างสะอาดเรียบร้อยเขาไม่น้องอันนึง
งามเลยพี่น้อง
หกน้ำเจ็ดน้ำอยู่เฮือนแบบสับกินตัวเองอะไรซะ
นางน้อยยังบ่ได้ขายอยู่
เทา เทาหมากถั่วเด้อเทางามๆนี่แหละ อยากห่อเนี่ยหมูนี่นะ อันนี้มะเขือมะเขือถั่วก็มี
เอาเนี่ยก็เอื้อยงามแต่น้ำเลิกแต่เท่าน้ำเลิกได้นี่นะ
ล่างหกน้ำเต็มน้ำ
<laughs>
อะไรอย่างวะ
ล้างคักแน่ได้นี่นะ
งาม
เพิ่นจะกินเพิ่นหักยังบ่มีแนวใส่พังเบิ่งเจ้าว่าออกมาเจ้าว่าซื้อซอยบ่จัก
นักมันจะนายซื้อไปแล้วเคยอยู่หน้าแล้วมันมีแต่อยากเน่าเคยนอนหน้าแล้วมีแต่เน่ามันมีตู้เย็นใส่
อืม นอนนา ขายของพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วยังแดดพี่น้องเอ้ยตอนนี้กับเวลากะสิ5 โมงแลงแล้วยังแดดบ่ถอย แดดโพดแดดโพ แดดจัดเลยพี่น้อง ฮ้อนเหือไหลสะสะ
ล่างหกน้ำเรือนเลย
ได้ขายมักถั่วอีกแล้วพี่น้อง
เอาข้าวซอยให้ตะกองให้คือ
<laughs>
เอางามเลย
ได้ขายมักถั่วอีกแล้ว
ตบเลย ได้กันได้คายได้ตบเลย
<laughs>
แล้วแต่ถั่วแม่น้องอันเนยเขาลายเนาะ
เพื่อเอาความ
กำลังเป็นหมาเขา จะหายังมาขายเป็นแบบยากเขามาปลูกถั่วกันนะ
เอาเท่าบ่ แล้วซื้อแล้วบ่พอนี่
มาถูกอ่ะ
โอ้เอิ้นลูกค้าเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น้องอันเนยแถมเพิ่นบักหลายเลยค่ะ
<laughs>
ขอแถมก็เลยแถมให้เพิ่น
อืม ทั้งขายทั้งแถมพี่น้องเอ้ย
เบิดไว้อยู่ดอก
ของเฮาบ่ได้ลงทุนเนาะเฮาไปเอามาเฮาบ่ได้ซื้อจักบาทเนาะ แต่ก็มีแต่เหือแห้งหั่นละ
อ๋อ
ขายของจ้าขายของ เอิญซื้อยัง <laughs> มาขายเท่ากับหมักถั่วเดี๋ยวนี้นะ <laughs> อ่า เลาะเลาะ เงียบ เงียบเลยเนาะ เช้าสิเบิดอยู่บ่ เทาเฮายังหลายบ่แม่น้องอันนี้
โอ้ย ตะเว็นยังสูงอยู่ ถ้าเบิ่งค่ำพู้นแล้ว
ถ้าเบิ่งนำกัน ถ้าลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิเบิดหรือบ่เบิดเนาะ
เบิดอยู่ดอก แถมไปนำ
<laughs> ทั้งขายทั้งแถมไปนำพี่น้องเอ้ย ทั้งขายทั้งแถมไปนำ เอาอยู่ดอกกับแม่น้องอันเนยพี่น้อง บ่มียันรูปอีก ไปแบ่งปันกันกิน ทั้งขายทั้งอยากแบ่งปันกันกินนะพี่น้องเอ้ย โห อาบน้ำให้หมากถั่วอีกนะ เพื่อบ่ให้หมากถั่วเหี่ยว มันฮ้อนเกินพี่น้อง มื้อนี้มาเป็นแม่ค้าขายเทาขายหมากถั่ว พี่น้อง ยังเหลือสองกองสุดท้ายพี่น้อง <laughs> เหลือสองกองสุดท้ายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เย้ สิได้เมือแล้ว เบิดแล้วพี่น้อง สอง เบิดแล้วเนาะ <laughs> แม่น้องอันนี้ดีใจพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขายของเบิด <laughs> แม่น ตอนนี้ตอนสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง เอ้า พ่ออันแม่ลูกสี่พี่น้องเอ้ย มาหาซื้อหยังเนาะ บ่ได้ยิน <laughs> ซื้อแนวกินมาให้ลูกเพิ่น แม่ลูกสี่ <laughs> เบิดอูดโหลด จะได้เมือแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นตลาดแลงเนาะ ตลาดบ้านดงเฮือนหินแคมคลองพี่น้องเอ้ย
ใช่ แม่น้องได้รูดให้เพิ่น 30 บาท
<laughs> แม่น้องอันนี้ขายแถมขายหลุดพี่น้องเอ้ย ปันปันกันกิน แบ่งแบ่งปันปันกันกินเนาะ พี่น้อง เบิดเกลี้ยงแล้ว บาดนี้เฮาก็สิได้เมือก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี <laughs> เมือก่อน